เดี๋ยวจะปิดเสียงทุกคนนะคะ จะปิดเสียง ปิดเสียง把大家的声音关掉哈ปิดเสียงทุกคนนะคะ เดี๋ยวขอปิดเสียงนิดนึง เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนนะคะ ตอนนี้อัดเสียงแล้วนะคะ เริ่มอัดเสียงแล้วนะคะ อัดเสียง是录音录音อัดเสียง เรามาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับพระจันทร์นะคะคำศัพท์เกี่ยวกับพระจันทร์月亮有关的生词ค่ะจันทร์ค่ะมีจันทร์จันทร์คำนี้这一句ค่ะอ่านว่าตูอ่านว่าตูค่ะจันทร์จันทร์ จันทร์วันจันทร์星期一จันทร์ค่ะ就是这个ค่ะคือคำนี้ค่ะ อันนี้อ่านว่าเพน เพน เพน ปกติ的时候ค่ะ จันทร์跟เพน ค่ะวันจันทร์ค่ะวันจันทร์คือบางครั้งเราจะอาจจะเรียก月亮ค่ะ我们会叫月亮บางครั้งเราจะเรียกพระจันทร์เราจะเรียกว่าพระจันทร์ค่ะพระจันทร์พระจันทร์หรือว่าจะเรียกเดือนเรียก就是叫做ค่ะเดือน จันทร์พระจันทร์เดือนจันทร์พระจันทร์เดือนจันทร์พระจันทร์เดือน สามคำนี้สามคำนี้这三句都是月亮ค่ะสามคำนี้โตหมายถึงพระจันทร์ปกติเราจะเรียกพระจันทร์พระจันทร์如果是挂在天空ค่ะถ้าอยู่บนท้องฟ้า พระจันทร์ที่อยู่บนท้องฟ้าเราจะเรียกพระจันทร์พระจันทร์ ถ้าเรียกง่ายๆค่ะเรียกง่ายๆจะเรียกจันทร์กันกับเดือนจันทร์กับเดือนค่ะ มีคำศัพท์บางคำค่ะ有一些哈生词有关月亮ค่ะ我们就เรียกดวงจันทร์ดวงจันทร์ดวงจันทร์หมายถึง一颗一颗ค่ะ一颗一颗的月亮เรียกว่าดวงจันทร์จอะนอทอรอกลันดวงจันทร์จอะนอทอรอกลันดวงจันทร์ ดวงจันทร์有的时候在泰语诗和歌词会称月亮的雅名为ดวงจันทรา ดวงจันทราจออะนอจัน ทอรออาทาจันทาจันทาดวงจันทรา然后把 r 取消掉写กาลัน就变成ดวงจันทร์ดวงจันทร์ ทอรออาทา拿 r 取消掉加กาลัน变成จันทร์ จันทร์从ดวงจันทรา把 r 取消掉加กาลัน变成ดวงจันทร์ดวงจันทร์ดวงจันทราดวงจันทราดวงจันทราคำนี้อ่านว่าแสงจันทร์แสงจันทร์แสงจันทร์它是月亮照亮的เรียกแสงจันทร์แสงจันทร์แสงจันทร์คำนี้อ่านว่าเดือนสกาวเดือนสกาว它也是月亮的光哈เดือนสกาวมาเลยขั้นค่ะมาดูคำนี้นะคะ เพ็ญค่ะถ้าเป็นวันเพ็ญถ้าเป็นเพ็ญ เพ็ญจะเป็น满月圆ฮะ满月圆叫做เพ็ญเพ็ญจันทร์เพ็ญเดือนเพ็ญวันเพ็ญ เราจะเรียกว่า满月圆ฮะ满月圆ฮะเรียกว่าวันฮะเรียกว่าเพ็ญเพ็ญจันทร์เพ็ญเดือนเพ็ญวันเพ็ญอันนี้จะเป็นพระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์เต็มดวงเรียกว่าพระจันทร์เต็มดวงฮะ满月圆ฮะจะเรียกว่าเพ็ญฮะปกติฮะวันฮะวัน ขึ้น1ค่ำถึงขึ้น15ค่ำขึ้น1ค่ำ ฮะสร้างเชี่ยนเดอะฮะ จะเรียกว่าข้างขึ้นข้างขึ้นข้างขึ้น ข้างขึ้นจะเป็นสร้างเฉียนเดอะข้างขึ้น ข้างขึ้น เพ็ญจันเพ็ญเดือนเพ็ญวันเพ็ญ ทั้งหมดนี้จะอยู่ทั้งหมด全部都是在上弦的时候จะอยู่ในวันข้างขึ้นวันข้างขึ้น วันข้างขึ้น就是上弦的时间ถ้ามีวันเพ็ญเราก็จะมีเดือนแรมเซี่ยเฉียน的时间เดือนแรมวันเพ็ญฮะเป็น满月圆ถ้าเป็นเดือนรอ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 น是月亮它快要转动要下山的时候叫做เดือนรอนเดือนรอน ถ้าเป็นเซี่ยเฉียนเรียกเดือนแรมเดือนแรมกับข้างแรมข้างแรม它是เป็นเวลาฮะ的时间哈下弦的时间叫做ข้างแรมเวลาข้างแรมเวลาข้างแรม เดือนแรมเดือนแรมเดือนแรมเป็นพระจันทร์เสียเสียนเดือนแรมวันเพ็ญ是จันทร์เต็มดวงวันเพ็ญจันทร์เต็มดวงวันเพ็ญจันทร์เต็มดวง就是满月圆哈วันเพ็ญจันทร์เต็มดวง วันเพ็ญจันทร์เต็มดวง เรียกพระจันทร์เต็มดวงก็ได้นะคะวันเพ็ญจันทร์เต็มดวง满月的时间哈แล้วก็คือเรามาดูรูปภาพอันนี้เรียกว่ารูปภาพรูปภาพค่ะรูปภาพพระจันทร์รูปภาพพระจันทร์ตรงนี้วันที่15อันนี้เรียกว่า15ค่ำ15ค่ำจะเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงเรียกว่าวันเพ็ญอันนี้จะมีวันนี้วันเดียวที่เป็นวันเพ็ญอันนี้จะเป็นวันเพ็ญ3ค่ำขึ้นชูซันอันนี้เราเรียกว่าขึ้น3ค่ำไปถึงขึ้น14ค่ำเรียกว่าข้างขึ้นข้างขึ้นข้างขึ้น ตั้งแต่วันที่16ค่ำถึง 29ค่ำเราจะเรียกว่าข้างแรม ข้างแรม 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 วันที่16ถึง วันที่29ค่ำเราจะเรียกว่าข้างแรม ข้างแรม16到29的时候我们就做ข้างแรม哈，就是谢贤的时间哈。แถบนี้初三到14叫做ข้างขึ้น ข้างขึ้น ขึ้นเราเรียกว่าวันขึ้น3ค่ำขึ้น3ค่ำขึ้น4ค่ำขึ้น5ค่ำขึ้น13ค่ำขึ้น14ค่ำ วันนี้เรียก15ค่ำวันเพ็ญวันเพ็ญแต่ว่าเดือนค่ะพระจันทร์ในค่ะ ในเมืองไทยเราจะไม่มี16เราจะมีค่ะวันที่16นี้จะเล่นเป็น1ใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แล้วเราจะเรียกแรมแรม1ค่ำแรม2ค่ำแรม3ค่ำแรม4ค่ำ แรม11ค่ำแรม12ค่ำ เราก็จะเรียกตั้งแต่16ถึง29เราจะเรียกแรมหมดเลยค่ะถ้าเป็น1ถึง15เราจะเรียกว่าขึ้น อันนี้เกี่ยวกับพระจันทร์นะคะ